ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมาขอโชคขอลาภนะครับ ที่ ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผมมาวันนี้มากับน้องไก่ นะครับอ่ะก็วันนี้นะครับบรรยากาศดีเลยนะครับผมพาน้องไก่นะครับมาไหว้ปู่ตาผ้าขาวนะครับอันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนะ ก็ งวดที่แล้วนะครับไม่ได้มานะครับผมไม่ได้มาตามต่อเลยนะเลขก็เข้าบ่อยนะท่านผู้ชมนะวันนี้ถือโอกาสดีเลยนะครับก็ได้ของไหว้มานิดหน่อยนะครับได้ไม่เยอะ นะครับผมก็ตามกำลังเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคอมมิเซนต์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเจอน้องไก่นะครับมาหาที่บ้านนะครับมาหาที่บ้านก็ เห็นรถผมนะผมขับมาก็ มาหาผมเลยยังไม่ได้โทรบอกเลยนะโทรไปก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกท่านผู้ชมต้องวิดีโอคอลนะ <laughs> วันนี้ก็ เหมือนจะครึมๆนะท่านผู้ชมนะไม่มีดาวสักดวงเลยแต่ว่าก็ขอให้ฝนตกแล้วกัน นะครับ วันนี้เงียบมากนะครับไม่มีลมเลย นะครับไม่มีลมเลย นะก็ดีแล้วนะครับถ้าลมเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมทั้งหนาวแล้วก็ลมเข้ามาอีกนะครับแล้วถ้าฝนตก นะ ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ มาตามต่องวดนี้ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับผมที่ศาลปู่ตาผ้าขาวก็ขอโชคขอลาภขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีเหมือนเดิมครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผมก็ แต่ว่ามืดนะมองเข้าไปเงี้ยมืดมืดมากเลยท่านผู้ชม เพราะไฟ สปอตไลท์เนี่ยติดตรงรอบๆนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าไม่ติดหรือว่ายังไงหรือว่าพุ่มไม้บังไม่รู้นะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปจุดธูปบอกกล่าว ศาลปู่ตาผ้าขาวกันครับ ไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับ นี่น้องไก่ได้สัมภาระได้เสื่อได้กระเป๋าเช่นเคยครับวันนี้ลูกมือ นะครับ มอไซค์คันเก่าคันเดิมครับผม7612ครับตามนั้นไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมนะ มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะล็อกอยู่ นะครับ น่าจะล็อกอยู่ ไปท่านผู้ชม ก็ แต่ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะท่านผู้ชม โอ้ไม่นิดแล้วท่านผู้ชมรกมาก แต่ว่าเดี๋ยวก็จะชาวบ้านก็น่าจะรวม กันมาทำความสะอาดอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่รู้วันไหนนะครับ ก็เดี๋ยวสำรวจบริเวณรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตรงทางเดินไปแหละท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ แต่ตามพื้นตามอะไรก็ค่อนข้างจะสะอาดดีนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยก็รกแค่ตรงนู้นนะครับเนี่ยไปอย่างเงี้ยต้นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อ นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับผม ก็ไม่ได้มาสักพักแล้วนะ ท่านผู้ชมมีเห็ดด้วยเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย เล็กๆ เนี่ยไฟสปอตไลท์นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะ เนี่ย เสาหนึ่งอยู่ตรงนู้น อาจจะไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม วันนี้นะครับ วันดี นะ มาจุดธูปบอกกล่าวปู่ตาผ้าขาวนะครับผม พื้นก็ค่อนข้างจะสะอาดเลย ตกใจเบิด <laughs> บ่าวไก่มาเปิดประตูนะบ่ได้ ผมก็ลืมเบิ่ง นะครับเดี๋ยวเปิดประตูไว้เลย เสียงท่านผู้ชม เสียงคือสุดๆนะครับสาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอ3ตัวแตกพุ่นละปู่ ให้3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ คุณผู้ชมมีเลขธูปด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าของงวดโอ้มีบั้งไฟด้วยท่านผู้ชม มีบั้งไฟด้วยนะ แล้วก็มีเลขธูปด้วยนี่บั้งไฟไม่รู้ว่าจุดหรือยัง ยังไม่จุดนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ เอา ปู่ชอบบั้งไฟนะครับผม เนี่ย แล้วก็เหมือนมีตัวเลขธูปนะ ตรงนี้อันเก่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าของงวดไหนนะครับ 056 นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวเตรียมของไหว้อะไรต่างๆ อันนี้สายสิญจน์นะครับ ก็โยงไปนู่นนะ โยงไปหาศาลาตรงนู้นนะครับ จะมีศาลาอยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะ ตรงนู้นนะครับ ก็สายสิญจน์นี้ก็โยงไปนู่นนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็มาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ปู่ตาผ้าขาวนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านนะ ไปครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม ก็นะครับวันนี้นะครับ ขอเลขเซียมซีนะครับ แล้วก็เลขธูปนะท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไม้ก็จุดเทียนก่อนท่านผู้ชม แต่แปลกนะ ปกติผมไม่ค่อยเห็นคนเอาบั้งไฟมาถวายปู่นะครับผม ที่เป็นบั้งเล็กๆอันนี้นะ ครั้งนี้เห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นชาวบ้านนะครับที่ได้โชคได้ลาภเนาะ เนี่ยเห็นมีมาจุดเลขธูปด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอเลขธูปนะครับผม เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน ให้ปู่หยิบให้แล้วกัน เซียมซีนะครับ วันนี้ได้น้ำแดงนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ มาไหว้ปู่วันนี้ของไหว้ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอ้แต่นานๆมาทีเนี่ยท่านผู้ชมนะปังแน่นะครับ เคยให้3ตัวแตกมาแล้วนะในเลขธูปนะครับผม ก็เหมือนท่านให้โชคให้ลาภบ่อยนะ แต่ก่อนนี่ตอนผมเล็กๆเนี่ย ตั้งแต่ผมจำความได้เนี่ย ก็คือเหมือนตอนนั้นน่ะ เหมือนมีเขาเรียกว่าร่างทรงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เรื่องอะตอนนั้นอะ เหมือนแบบเขาได้โชคได้ลาภนะครับ อาจน่าจะถูกรางวัลที่ 1 มั้ง ไม่รางวัลที่ 1 ก็ 3 ตัวนี่แหละ แต่ว่าเหมือนได้เยอะท่านผู้ชม เอาหมอลำซิ่งเอาอะไรมาตอนนั้นนะครับ ผมก็จำได้ลางๆนะก่อน เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ประตู สาธุ เฮ้ย ผมปิดไปสุดแล้วนะ เดี๋ยว หลอนเลยท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ปู่ตาผ้าขาวกันครับผม อันนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะเนี่ย ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ตาผ้าขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก Channel น้องไก่ พร้อมทั้ง FC ผู้เพิ่นบ่ได้มาเอง เพิ่นอยู่ไกล มื้อนี้เพิ่นกะได้ตั้งจิตอธิษฐาน สื่อจิตถึงปู่ตาผ้าขาว ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานขอมาเป็นสะพานบุญ เอาโชคเอาลาภไปฝาก FC ในช่องบ่าวแพ็ก Channel ลูกหลานมาขอเลขเด็ด 3 ตัวตรงๆ เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ในเลขธูปในเลขเซียมซี ขอให้ปู่โปรดจงเมตตาสงสาร เผยเลขเด็ดให้เห็น3ตัวตรงๆ ให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อ ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานก็ได้ของไหว้มาไหว้บ่หลาย มีน้ำแดงน้ำเปล่า ให้ปู่ได้กิน แต่ปู่อยากได้หลายกว่านี้ลูกหลานขอ3ตัวตรงๆ เดี๋ยวลูกหลานสิได้ถวายของข้าวหวานปู่เด้อ ให้เข้า3ตัวตรงๆ ให้ FC ได้โชคได้ลาภ ให้ได้รางวัลใหญ่พุ่นละปู่ ให้เงินทองไหลมาเทมา มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้อ สาธุ FC เหมือนกิ่งไม้หล่นนะครับ ท่านผู้ชม อุ้ย หล่นลงมาสองอัน เดี๋ยวให้น้องไก่หยิบนะครับผม เพราะน้องไก่ก็เป็นลูกเป็นหลานเหมือนกันนะ ผมก็เป็นลูกหลานอยู่นี่เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้น้องไก่หยิบเลขธูปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีนะครับผม โอเคครับ ได้ธูปแดงนะท่านผู้ชมนะ มา ขออนุญาตจุดเลขธูปนะครับ สาธุเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม อะไรอ่ะ ฮะ โอ้ยขนลุกเลย เฮ้ยท่านผู้ชมอะไร เดี๋ยว หรือว่าจะเป็น ที่ผมเคยเจอแต่ก่อนนะครับ เป็นนางไม้นะ เป็นนางไม้ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ผมยาวท่านผู้ชมนี่ขนลุกเลย อุ้ย สาธุ สาธุ อุ้ยท่านผู้ชม แสดงว่าเห็นเหมือนผมตอนนั้นนะครับ เป็นผมยาวนะ ใส่ชุดสีแดง หายไปแล้วแหละท่านผู้ชม เพราะผมมองไปไม่เห็นนะ ขนลุกเลยอะ สาธุเด้อปู่ สาธุ ร้อนนะ สาธุ อีกแล้วครับ อ่ะ โอเคท่านผู้ชม ตกใจไปนึกว่ายัง เดี๋ยวนับก่อนนะครับ ครบนะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเซียมซีปู่นะครับผม เดี๋ยวผมเขย่าเองนะ ไปครับ สาธุปู่เห็นตัวใด ตัวใดมันสิออกเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆปู่หยิบให้ลูกหลานได้เด้อปู่เด้อสาธุ มาแล้วครับ หมายแรกครับ หมายเลข5ครับ หมายแรกนะครับ สาธุ ท่านผู้ชม หมายเลข5หมายที่2นะครับ หมายเลข4ครับ 5 4ไปครับ หมายสุดท้าย ตอนนี้ท่านผู้ชม คิดเหมือนผมไหม ไม้สุดท้ายเป็นตัวไหน ประตูลั่น ไม้สุดท้ายเป็นตัวไหนท่านผู้ชมลองเดานะครับ แต่ผมคิดว่าเนี่ยมีตอนนี้มีอยู่ในใจผมแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาตรงไหมนะ ไปครับ ไม้สุดท้ายครับผม สาธุไม้สุดท้ายแล้วปู่เด้อ ท่านผู้ชม ไม่ตรงกับใจเท่าไหร่ไม่เป็นไร ไม้สุดท้ายครับ หมายเลข8ครับ548ครับ ตามนี้ สาธุ ท่านผู้ชม เลขธูปไหม้ไปแล้ว1ตัว นะครับผม ตอนแรกท่านผู้ชมครับ ผมนึกว่าจะมาข้างบนนะเห็นไหม พอนึกว่าจะมาพศ นะครับพศเนี่ยเมื่อสร้างเนี่ยพศสร้าง นะครับ2546นะครับเมื่อกี้ผมคิดในใจอยู่6มาไหมเนาะ ไม่6ก็2อะตอนแรกคิดในใจนะ8มานะครับผมอ่ะก็ตามนั้นครับผม สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม นะครับทั้งเลขพศสร้างแล้วก็เลข CMC ด้วยแล้วก็เลขธูปด้วย นะครับผมเนี่ยพศสร้าง2546นะครับ สร้างวันที่10 มกราคม 2546นะท่านผู้ชม แล้วก็มาบ่อยอยู่นะ จานหล่นนะครับจานหล่นลงไปข้างล่าง หนูหรือเปล่า น่าจะหนูนะครับ โอเคท่านผู้ชมคือผมไม่กล้าพาน้องไก่เดินไปข้างนอก เพราะว่าน้องไก่เห็น เมื่อกี้นี่ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับน้อง ไก่บอกว่าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูกล้องนะ เดี๋ยวผมไปย้อนดูนะครับว่ามีไหม ถ้ามี แสดงว่า เป็นเหมือนกันกับผมตอนนั้นเลย นะครับ นางไม้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย นะท่านผู้ชม ประตู อีกแล้วท่านผู้ชม ฝั่งนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ สาธุ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ได้เลขธูปแล้วกลับเลยนะเนี่ย สาธุเด้อปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาดี ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอเลขดิ อ่ะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเอากล้องมาดูเลขธูปเลยนะครับ เห็นเลขธูปปุ๊บกลับเลยครับ ไปครับผม สาธุ ไป อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับ เสียงหมาหอนด้วยนะข้างในอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย ประตู เกือบโดนผมนะเมื่อกี้ ได้ยินเสียงหมาหอนไหมครับผม อุ้ย เดี๋ยวไปดูเลขธูปครับ คู่วังเวียง เฮ้ย หายไป อุ้ย หมาก็หอนท่านผู้ชม นะ เลขธูป ยัง อะไรแวบๆ เนี่ยครับ บ่าวไก่เห็น อะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นนางไม้อะไรเนี่ย อยู่ช่องนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าช่องนี้หรือช่องนี้นะ ตรงนี้ก็น่ากลัวนะเนี่ย อ่ะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับ อีกนิดเดียว นิดเดียวจะไหม้หมดแล้ว นิดเดียวนะครับผม จะได้รีบกลับนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ หมาก็หอนนะครับ ประตูก็จะหนีบผมเมื่อกี้ เดี๋ยวผมตั้งกล้องใหม่ก่อน แป๊บนึงครับ ขอโทษขออภัยนะท่านผู้ชมนะ ไม่นิ่งนะครับ ไม่ได้กางขากล้องออกเมื่อกี้ ระหว่างรอเลขธูปตัวสุดท้ายเนี่ย ขอโชคขอลาภอธิษฐานเอานะครับผม สาธุ โอเคครับท่านผู้ชมครับ มา เลขธูปนะครับ ที่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผม นี่ครับ อันเก่าผมพังไปแล้วนะ ที่ไม่ใช่ของผมอะ อันนี้ข้างบนนะครับ ข้างบน น่าจะเป็นเลข3ไหม ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นเลข3แหละ แล้วก็2 7นะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ เลขธูปนะครับ ที่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผม3 2 7ครับ7กับ1พี่น้องกันนะท่านผู้ชมนะ7กับ1พี่น้องกัน3 2 7หรือว่า3 2 1นะครับเรียงเลย เลขสวยนะ แบบนี้สวยนะผมว่านะ โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ใน การเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม งวดวันที่16พฤศจิกายน2568นี้เท่านั้นนะครับผม ตามนั้นนะครับ ขอให้ FC เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านครับผม โอเค3 2 7หรือว่า3 2 1นะ ตามนั้นครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชมไป กลับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทั้งหมาเห่าทั้งอะไร เฮ้ยเดี๋ยว สาธุเด้อปู่ลูกหลานขอ ล่ากลับก่อนเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยให้เรียกเขา3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ ให้เฮงๆปังๆยกช่องเลย สาธุ เดี๋ยวผมดับเทียนนะคุณผู้ชมนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับตามนั้นครับผมดับเทียนเรียบร้อยนะครับผมไปเบาไกล เดี๋ยวนะ เสียงอะไรตึมเรียงมากคุณผู้ชม เดี๋ยวปิดประตู ไปเดี๋ยวจะไปได้พาน้องไก่ กลับนะครับผม นะ โอ้เสียงประตูท่านผู้ชม ล็อกไว้ด้วยนะ โอเคก็ตามนั้นครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคอมเมนต์เซนน้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ